7 สัญญาณที่บอกว่าคนเราเป็นคนจิตใจเข้มแข็ง 1. โฟกัสในจุดแข็ง ทุ่มเทในสิ่งที่ถนัด จะได้งานอย่างมีประสิทธิภาพ 2. ซื่อสัตย์กับตัวเอง ซื่อสัตย์กับเป้าหมาย ซื่อสัตย์กับความสำเร็จของตนเอง 3. เรียนรู้จากข้อผิดพลาด ไม่หาข้ออ้าง ไม่โทษผู้อื่น ยอมรับและเรียนรู้จากข้อผิดพลาด 4. ชื่นชมกับความสำเร็จของผู้อื่น มองผู้คนอย่างเป็นมิตร ทุกสิ่งมีพอสำหรับทุกคน 5. ล้มได้ ลุกได้ แข็งแกร่งกว่าเดิม ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบของชีวิต แต่คือโอกาสในการพัฒนา 6. กล้าเผชิญหน้ากับความกลัว คนเข้มแข็งอาจดูเหมือนไม่กลัว ความจริงพวกเขาทำทั้งที่กลัว 7. ปรับตัวกับความเปลี่ยนแปลง คนที่จิตใจเข้มแข็งจะมีความอดทนและพร้อมปรับตัวเต็มที่